รักกันครับ เออ อ้อนอ้อน อ้อนพี่แปง เออ น่ารัก อยู่ให้มันเป็นลูก เนาะ น่ารัก อุ๊ยชอบชอบ วันนี้หมูตอนนี้
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ คนบ้าหมาบ๊องทางช่องคนบ้าหมาบ๊องและ108แชร์ครับกล้องมันจะสั่นๆโยกๆนิดนึงนะพอดีว่า ยึดไว้กับที่จับมือถือในรถนะครับก็วันนี้เราจะกำลังจะไปรับ <coughs> สมาชิกใหม่นะครับ คงไม่ต้องบอกนะว่าเป็นหมา <laughs> เพราะว่าชื่อรายการบอกอยู่แล้วนะครับก็เป็นหมาน้อยตัวใหม่นะครับ ใน ที่จะรับเข้ามาดูแลในครอบครัวเพิ่มเติมจากที่มีอยู่แล้ว รวม10ตัวนะครับ <laughs> แต่ว่าอยู่3บ้านนะ <coughs> ก็เป็นหมาบ้านๆธรรมดานะครับซึ่งด้วยสาเหตุนี้แหละเราถึงต้องถอดสังขารจากอุบลมารับไกลถึง เราหลงทางหรือเปล่าวันเนี้ยมันมีสถานที่อะไรแบบนี้ด้วยนะเนี่ย เฮ้ยมันเลยทาง เฮ้ยเราว่าเลยแล้วแน่เลย <laughs> เดี๋ยว ก็ถอดสังขารจาก อุบลมารับถึงเนี่ยมันถึงด่านเกวียนแล้ว อุบล ถอดสังขารจากอุบลมารับถึงโคราชจะรู้เรื่องกันไหมเนี่ยวันเนี้ย เพราะว่า เลยจริงด้วย ทางเลี้ยวมันเป็นแยกเล็กๆอ่ะถอดสังขารจากอุบลนะครับมารับไกลถึงโคราชก็คือมารับจาก ครอบครัว ของขนมปัง
อีก300
ไข่ฟูไข่ต้มแล้วก็ฮันนี่นะครับซึ่งเป็นชิวาว่าทั้งหมดนะ ก็คือรับไปจากพี่คนนี้ซึ่งพี่เขาให้ฟรีเลยนะครับเราก็ ซึ้งในน้ำใจแหละถึงแม้ว่า <laughs> เขาอาจจะ คือเขาเองก็มีเยอะนะแล้วเขาก็ไม่ได้แบบ breeding เต็มตัวขนาดนั้นไม่ได้ขายแบบเป็นอาชีพขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นการที่ผ่านมาเรามารับไปก็คือเป็นการแบ่งเบาภาระพี่เขาด้วยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเขาจะขายก็ขายได้แหละนะ ประมาณนั้นเราก็เลยคิดว่า แล้วพอไอหมาตัวที่เรากำลังจะไปรับเนี่ยประวัติมันยาวนิดนึงนะอีตัวนี้นะ <laughs> มันแสบนะแสบตั้งแต่ยังไม่ได้มาอยู่เลยนะ ก็คือ มันไปหว่านเสน่ห์ให้น้องเด็กชายหลานของเจ้าของชิวาว่านะ แล้วก็ มันอยู่แถวแถวบ้านเนาะแม่มันคลอดอะไรเงี้ยแล้วน้องเขาก็ไปเก็บมา เอามาอยู่ที่บ้านนะครับแล้ว บ้านก็คือเป็นทาวน์โฮมชั้นเดียว บ้านในเมืองอ่ะคือไม่มีพื้นที่ให้หมาใหญ่มันจะอยู่ได้อย่างมีความสุข สุขสบายอะไรอย่างงี้ขนาดนั้นนะครับ เขาก็เลย บอกว่า มาช่วยเอาไปเลี้ยงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เลยโอเคนะครับก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะถึงแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่าหน้าตาน้องเป็นยังไงนะมันก็น่ารักอยู่ว่าอ้วนๆเขาก็เลี้ยงอย่างดีนะมีการแบบ เศร้าด้วยนะกับการที่เราจะไปรับมันอะไรเงี้ยก็เลยคิดในใจว่า เปลี่ยนใจไหมล่ะ ขี้เกียจขับรถอยู่นะอุบล โคราชเนี่ย รับหมาตัวเดียวแล้วไม่ใช่หมาเพชรดีกรีอะไรเลยหมาพันธุ์ไทยพันธุ์ผสมธรรมดาทั่วไปนะครับโอเคก็เดี๋ยวรอดูหน้าน้องนะฮะให้ดูหน้าน้องแล้วก็ปิดคลิปแค่นั้นแหละ เราก็เลยพูดนานไง <laughs> ก็ถือว่า มันไม่ได้มีอะไรเยอะนะส่วนการอัปเดตชีวิตน้องในอนาคตก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะว่ามันจะมีความสามารถพิเศษมี talent อะไรให้ทำคอนเทนต์ต่อไหมอะไรเงี้ยนะโอเคประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันที่บ้านน้องนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเจ้าของด้วยวันนี้ที่ผ่านมาเราเคยถ่ายให้ดูป่าวะตอนมารับไข่ฟูไข่ต้มเหมือนจะเคยอยู่เนาะ โอเค ยี่ <laughs> ดูกล้องหน้า iPhone 14 Pro Max
เอา 14 แล้ว
อย่างดำอย่างโอเคครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึงสถานที่พักพิงของ อี <laughs> เด็กโซจูแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับคุณรถครับเย้ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันนะลูกนะครับเดี๋ยวจะเลี้ยงดูอย่างดีไม่ต้องห่วงไม่ต้องคิดถึงได้แต่ไม่ต้องห่วงนะ เลี้ยงดูอย่างดีแน่นอน <laughs> เริ่มต้นจากไปกินบาร์บีคิวนะครับอ่ะก็ไม่มีอะไร ขึ้นไปบนรถก็คงนอนก็คงเมามันเคยขึ้นรถไหม
เคยขึ้น
เป็นยังไง
ขึ้นแล้วมันจะนิ่งเลย
โอเค
เอ๊ะถ้ามันอยู่บนรถมันนิ่งไหม
นิ่งใช่ไหม
ฮะ
มันอยู่บนรถมันนิ่งไหม มันอยู่บนรถมันนิ่งไหม
นิ่ง
นิ่งไม่เมาไม่อ้วกใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
โอเค
แต่พอดีผมให้มันนั่งตักไง ตัวเองก็เลยไม่รู้ว่าถ้าออกข้างๆแล้วเป็นยังไง
อ๋อ อืม อ่ะโอเคประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวอย่างที่บอกตอนต้นคลิปว่าถ้า มี talent แบบว่าความสามารถพิเศษอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นคาบใบไม้ มาต้อนรับเจ้านายทุกครั้งที่กลับบ้านอะไรเงี้ยเราอยากให้เป็นอย่างนั้นมากนะไม่รู้จะฝึกยังไงเหมือนกันนะครับแต่ว่าหมาตัวที่มันทำได้มันก็ทำของมันเองนะแบบไม่มีใครสอนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าคลิปนี้ปิด จบกันที่บ้านนี้เลยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณคุณรถและพี่จิมด้วยนะครับที่ดูแลน้อง <laughs> ให้หลายเดือนนะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับลากันไปก่อนนะถ้าชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe เข้าไปพบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ เอา เอาเสื้อให้โซจูตัว